สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ เอ๊ะ วนมาที่ mage อีกแล้วฮะ แล้วเรามีตาเชือก เฮ้ย มีตาเชือกไหนดูซิ ศึกษาสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ตาเชือกของเรามีอะไรน่าเล่นคู่กับ mage บ้าง มีอะไรบ้าง <laughs> มีอันนี้ไหม แต่ว่าเราจะกิน stamina เยอะมากๆเลยนะฮะ เจ้าไอ้ดาบใหญ่ตัวเนี้ย แล้วตัวนี้ล่ะ Mage ก็ไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้น แต่ถามว่า King ไอ้ Dragon King Dragon Knight ของเราเนี่ย Dragon Knight มันน่าเล่นไหมมันก็น่าเล่นนะ damage เขาเยอะอยู่ เขาบอก start battle เขาจะให้ 5 hit นะฮะ แล้วก็ reflect debuff 4 หน่วย แล้วก็ heal 10 หน่วยฮะ แล้วก็ item activate advanced cooldown 15% นะ ถามว่ามันแรงขึ้นจากอะไรบ้างหรือเปล่า ก็ไม่มี แต่มันก็ดีนะ เอาพูดถึงก็ดีก็ดี แล้วมันมีอะไรที่ใช้คู่กับ mage ได้บ้าง มีไอ้คาถานกเขาอ่ะ เอาจริงๆไม่ค่อยมีเลยเนาะ จะเล่นแดงเจอแรง เออได้เล่นแดงเจอแรงปะเล่นแดงเจอแรงไหม เฮ้ย เอาไหมเอาไหมแดงเจอแรงคู่กับกูเบิร์ดสักตัวหนึ่งกูเบิร์ดกูเบิร์ดกูเบิร์ดไหนดูซิ mage มีกูเบิร์ดอะไร มีกูเบิร์ดครี <laughs> มีกูเบิร์ด คัพเค้กฮะ <laughs> กูเบิร์ดคัพเค้ก มีกูเบิร์ดคัพเค้กเล่นกับแดงเจอแรงไหมแดงเจอแรงตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าจะขโมย buff ฝ่ายตรงข้ามมาให้ได้ รี stamina แล้วก็ขโมย buff ฝ่ายตรงข้ามมาฮะ ขโมย buff ฝ่ายตรงข้ามแล้วถ้าสมมติ mage เราเล่นคู่กับ เจ้าตัวนี้ล่ะ ขโมยไหมอันนี้เขารีมูฟบัฟออฟโยคอมโพเนนต์อันนี้รีมูฟนี่ อันนี้รีมูฟฮะรีมูฟเล่นไม่ได้เนาะ regenerate 1 stamina ใช้1 regen ตัวนี้มันลบอะลบมันก็ลบมันก็ดีนะไอตัวนี้ก็ลบด้วยนะไอนี้ก็ลบฮะ New Base ฮะ New Base เขาบอกว่าใช้1 luck ในการสร้าง สร้าง2 damage แล้วก็ใช้1 regen ฮะในการลบ3 buff ของฝ่ายตรงข้าม เมื่อฝ่ายตรงข้ามไม่มี buff attack เร็วขึ้น 5% ตัวนี้เพิ่ม2 damage ตามค่า luck แล้วก็ลบ มันจะเน้นไปที่การลบ buff ของฝ่ายตรงข้ามแทนนะฮะ แต่ถามว่าเรามีอะไรที่แบบลบ buff แล้วเราตีแรงบ้าง มันไปอยู่ที่นี่ฮะ Berserker ครับ กดผิด นี่ฮะ ตัวนี้เลย ยิ่ง รีมูฟ buff ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เขาจะยิ่งตีแรงเนี่ยเห็นไหม deal 1 damage ต่อ buff ที่คุณลบทิ้งไปนะฮะ เอาละ ไปทั่วแล้ว <laughs> จริงๆไปทั่วแล้วฮะ เอาถามว่าถ้าสมมุติผมเล่น2ตัวเนี้ย แล้วเล่นแดงเจอแรง แดงเจอแรงมันเป็นสายลบ buff มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ buff เลยนะ มันก็จะเล่นคู่กับตัวนี้ได้ ตัวนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ได้ แล้วอาจจะมีอะไร อาจจะมีหัวใจฮะ อยู่ไหนเนี่ย หัวใจดวงนี้อีกดวงหนึ่งฮะ คอยลบ ลบ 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 ลบทิ้ง ประมาณว่าไม่ต้องเล่นอะไรประมาณนี้ฮะ เอาไหม มา หยิบมา 1 2 ฮะ แล้วก็3 reroll เอา อันนี้มาด้วย 4 บาท 4 บาท ขายนี้ไปซื้อนี่มา เอ้ามานะไม่มีฮะ เดี๋ยวจัดของแป๊บหนึ่งนะฮะ ไปกันต่อฮะ แล้วคิดว่าผมจะได้เล่นสายที่ผมคำนวณไว้ไหมเนี่ยน่าเล่นนะน่าเล่น ได้น่าจะได้เล่นไหมจะได้เล่นไหมเอางี้ดีกว่าถ้าได้เล่นกด1ไม่ได้เล่นกด2แล้วกันนะฮะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับฝ่ายตรงข้ามมีเห็ดพิษสู้ไม่ได้ครับเกมนี้สู้ไม่ได้ต้องปล่อยฮะต้องปล่อยต้องปล่อย ตอนนี้สู้ไม่ได้มีเชือกมาแล้วครับอันนึงกล้วยมาอันนึงเอาช่องมาอันนึงแล้วกูเบิร์ดตัวหนึ่ง มาของมาฮะของมาแล้วแดงเจอร์แรงอันแรกครับไปกันต่อฮะ กดไปกดไปไฟตรงข้ามมามีไม้กวาดอันนึงถุงมืออันนึงแล้วก็เดี๋ยวนะเขารวมอะไรเนี่ยเมื่อวานผมยังเจ็บใจไม่หายลงมาหาถุงมืออีกข้างไม่เจอ ไม่รู้ตัดต่อผมก็ไม่ได้ดูด้วยนะว่ามันถุงมือมันออกหรือเปล่าแล้วฝ่ายตรงข้ามตีแรงมากเลยผมมีดาบไม้แค่อันเดียวฮะ ดาบไม้แค่อันเดียว ตีหน่อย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 เพิ่มแม็กเลือดขึ้นมาขึ้นมาหน่อยฮิวขึ้นมาจงขึ้นมาโอเคบวก8ก็ยังสูสียังสูสีแล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดยังไม่ครึ่งเลย <laughs> ยังไม่ครึ่งเลย อ่ะ2รวมๆไปก่อนนะรวมๆไปก่อนแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะชิวใช้ชิวก็ได้นี่ใช่ไหม เดี๋ยวนะชิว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 ถ้าสมมติผมเป็น adventure ชิวอันนี้ได้ไหมอ้าวแล้วอยู่ไหนเนี่ยอันนี้ได้ไหมวางปั๊บปั๊บปั๊บ มันบวก damage ก็จริงนะตัวนี้มันต้องใช้เชือกใช้ waystone แล้วก็โล่เนาะอันนี้น่าสนใจนะฮะอีกอย่างผมไม่เคยรวมด้วยเอาแบบนี้ก็ได้แล้วผมก็เอาชิวเด็ดมา ปั๊บ แล้วก็บล็อกโคลี่ออกมาเอากูเบิร์ดบล็อกโคลี่ออกมาก่อนแล้วกันฮะแล้วก็เอาหนังสือเล่มนี้มาแทนนี่ขายไป reroll หนึ่งทีไม้บาตองอยู่ตรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะจัดของเดี๋ยวค่อยขึ้นไปกันต่อครับ ต้องหาอะไรนะเมื่อกี้ waystone แล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวนะผมต้องเลือกแล้วสิแล้วผมเอาตาโล่มาซะด้วยอ่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆเล่นกันแล้วบอกเมื่อกี้จะเล่นตาโล่แล้วก็หยิบกูเบิร์ดมาเนี่ยนะ มันไม่รู้ <laughs> นี่ขโมยมา ขโมยมา เราขโมยมามันเป็นสายขโมย buff นี่เนาะถ้าสายขโมย buff เราเล่นใจดำได้นะฮะเล่นใจดำได้ผมคิดว่าไม่มีปัญหาเลยเอ้ยแล้วเมื่อกี้มีชื่อมีมีดออกมาไหม ผมก็ไม่ได้ดูโอ้ยตายละ มันรีบไปรีบมาลืมหน้าลืมหลังหมดแล้วฮะอาร์ตี้ ตอนนี้ได้เปรียบไหมได้เปรียบหรือเปล่าเราฮิวได้นะฮิวได้ขออีกทีนึงอีกทีเรียบร้อยฮะ damage เบาๆ หยิบอันนี้มา1เอาอันนี้มา1ฮะแล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้โล่อันนี้ไม่ต้องขึ้นก็ได้ฮะมีวางไว้ตรงนี้แล้วก็ reroll หนึ่งทีมีดาบไม้มาอีก1อันฮะมีแส้อีก1อันแล้วก็ reroll ไม้บาตอง1 waystone 1 waystone โล่ยังจะเอาอยู่ไหม ไม่เอาดีกว่าฮะเปลี่ยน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 อ่ะโอเคไปกันต่อครับ ฝ่ายตรงข้ามมีมีดอันนึงแล้วของเรามีแดงเจอแรงอันเดียวเองฮะ อันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีนะแต่ mana เราเริ่มมีแล้วเออใช่ mana เรามีแล้วฮะ เนี่ยเดี๋ยวรอลุ้นให้มันเด้งขึ้นมาก่อนแล้วกัน <laughs> ได้ regen มาแล้วเลือดเขายังไม่ลงถึงครึ่งเลยฝ่ายตรงข้ามมีอาวุธอยู่3ชิ้นมีโล่ด้วยฮะแต่เราแบบขโมยมาหมดแล้วนะ โล่เขาเอ้าแล้วเราฮิวได้ไหม regen มี5หน่วยแล้วฝ่ายตรงข้าม ยังไม่ลดเลยครับยังไม่ลดเลยติดน้ำแข็งไปแล้ว10หน่วยของเราเด้งขึ้นมา24เฮ้ยต้องลุ้นน่ะต้องลุ้น regen ไม่ไหวฮะ เหลือ2ชีวิต2ชีวิตอ่ะหยิบอันนี้มา1 2ฮะแล้วก็โอ้โหตังหมด <laughs> ตังหมดขายนี่ไป1ครับ2ฮะแล้วก็ยังไม่พออีกเหรอ3ยังไม่พออีกยังไม่พออีก ขายนี่ไปปั๊บแล้วก็ช่องมา <laughs> มันคุ้มไหมเนี่ย มันคุ้มหรือเปล่าอันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ1และ2ฮะแล้วก็อันนี้วางตรงนี้อันหนึ่งดาบไม้ฮะต้องเอาวางแล้วครับระหว่างไอ้นี้ cooldown 3ไอ้นี้ cooldown 3.3 เอ้าสับปะรดช้ากว่าเหรอเนี่ย สับปะรดช้ากว่าฮะเพราะฉะนั้นนี้วางไว้ตรงนี้1 2ฮะอันนี้ยังขึ้นไปไม่ได้อันนี้วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับอย่างน้อยๆก็มีอาวุธ2ชิ้นแล้วนะฮะ ไปตรงข้ามครับมีมีดวิญญาณอันหนึ่ง Spectral Digger ผมพูดไม่เคยถูกเลยชื่อมันต้องอ่านว่า Special Spectral Spectral อ่ะโอเคเราคว้าไปก่อนนะฝ่ายตรงข้ามมีมีดฮะตีช้ามากครับ ตีช้าตีช้าแล้วฝ่ายตรงข้ามมี buff อยู่เราต้องหาอะไรอีกนะกล้วย กล้วยกับเชือกกล้วยกับเชือกอาร์ตี้ เรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เริ่มมี empower ขึ้นมาให้เห็นนะหยิบอันนี้มา1 2 3ฮะอันนี้คืออะไรหยิบปั๊บโอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน วางไว้ตรงนี้ได้ วางนี้ได้อันนี้วาง1วาง2โอเคนี้วางตรงนี้ฮะดาบไม้ไปอีก1อันอันนี้วางไว้ ตรงนี้อีก1อ่ะ reload 1ทีผมต้องหากล้วยใช่ไหม ใช่ครับไปกันต่อฮะ จะว่าไปมาเล่น stun ได้นะ เล่น stun ได้แล้วฝ่ายตรงข้ามฮะ มีมีดมีมีดมีมีดและไอ้นี่มันไอ้บรรทัดที่2อ่ะมันเพิ่ม damage ให้กับอาวุธทุกชิ้นนะฮะเนี่ยผมไปดูแล้วมันไม่ใช่แค่มีดนะครับมันบอก your weapon นะเห็นดาวสีเหลืองๆทองๆป่ะเออนั่นแหละมันจะทำให้อาวุธแรงขึ้นทุกชิ้นเลยฮะ เออมันเป็นของดีนะใน To Meet You ฮะของดีมากๆเลย หยิบนี้มา1แล้วก็ reload ถุงมือใช้กับอะไรไหมไม่เอาเอาอันนี้มา อันนี้ไม่เอาแล้วขออีกทีนึงบลูเบอรี่ฮะแล้วก็ตัวนี้บลูเบอรี่บลูเบอรี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้1 2ครับบลูเบอรี่วางไว้ตรงนี้แล้วโล่ยังไม่มาครับไปกันต่อฮะ ไม้บาตองใช้ไปก่อนนี่ wave ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมไปไวมากเลย แล้วแดงเจอ <laughs> ของเขามีแดงเจอแรงแล้วฮะ damage 5แล้วก็มี magic zap ด้วยค่อนข้างแรงฮะค่อนข้างแรงเราต้องขโมย buff เข้ามาขโมยมาขโมยมาแล้วเราฮิวได้ไหมเนี่ยฮิวได้หรือเปล่าฮิวได้ไหมไม่ได้เหมือนจะไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้7 17 12 11 4 8 8 15 4 3 2 1โอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวผมต้องรีบหาโล่แล้วแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะเอาเป็นอะไรดีอันนี้ก็ดีนะ สร้าง2มานา เอานี้มาก่อนแล้วกันเอามาไหมปึ๊บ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 ยูทฮิลปั๊บปั๊บใส่กิมโตนก็โอเคนะแล้วก็ตัวนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ดีเอาเป็นตัวนี้มาแล้วกันหยิบมา ปั๊บ วางไว้ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ขวดนี้ไม่เอาฮะรีโล เอานี้มาปุ๊บตังหมด เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ ดาบไม้2อันบูมแรง1อันอย่างน้อยๆเราก็ <laughs> ทำไมผมหยิบมา Water Elemental ฮะคือเอามาช่วยตีคิดแค่นั้นเลยฮะคิดแค่นั้นเลยฝ่ายตรงข้ามมี buff น้อยนะแต่ของเรา damage ก็น้อยกว่าด้วยฮะ47 120ฮะ120อ่ะ regen ขึ้นมา12หน่วยฮิวขึ้นมาหน่อย2วินาทีอ่ะฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมา20 0โอ้โหชนะเฉย ชนะเฉยเลยหยิบมีดมาแล้วฮะหยิบอันนี้มาอีกหนึ่ง อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับดาบไม้วางไว้ตรงนี้นี้1นี้2โอเค แล้วนี่วางไว้ท่าไหนดี มันน่าจะวางได้ดีกว่านี้ใช่ไหมใช่นี่วางไว้ตรงนี้โอเค reload หนึ่งทีมีถุงมือด้วยนู่นนี่นั่นขออีกทีหนึ่งมี mana orb หยิบมาก่อน ไม่รู้ใช้อะไร ไม่รู้ไปใช้อะไร อ่ะไปกันต่อครับ Danger แรง1อันแล้วเมื่อกี้ผมว่าจะเล่นกับคู่กับอะไรนะ Danger แรงอ่ะไม่เห็นจะออกเลย <laughs> โคตรเพี้ยน เพี้ยนมากเพี้ยนมากๆอ่ะมี mana อย่างน้อยเราก็มีหนังสือน้ำแข็งนะฮะมีหนังสือน้ำแข็งแล้วฝ่ายตรงข้ามมีลบ debuff ทิ้งฮะลบ debuff ทิ้งอ่ะเรากำลังรวมของ buff เราเริ่มมา empower เราเริ่มมีแต่เราติดน้ำแข็งฮะติดน้ำแข็งแล้วฝ่ายตรงข้ามมี buff ไหมเราขโมยมาใช้แต่ไม่ทันแล้วเราขโมยแค่ทีละหนึ่งเองอะ ขโมยทีละหนึ่งเองครับอ่ะแต่เรามี buff นะ empower ขึ้นมา8แล้วฮะ damage เราเริ่มแรงเริ่มแรงเริ่มแรงเราตีเรื่อยๆเราตีเรื่อยแล้วเราติดน้ำแข็งติดน้ำแข็งเราตีเข้าไหมเนี่ย30 15 2 0โอเค เดี๋ยวนะน้ำแข็งเลยไอตัวนี้โอ้โหตีกัน5วินาที5วินาที โอเคได้แดงจะแรงมาฮะแล้วก็ของที่เราจะใช้วันนี้ฮะ มานาเอามาปึ๊บ <laughs> อันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน อย่างน้อยๆเราก็ได้แบบ mana mastery มาอ่ะหยิบนี้มาฮะโล่ล็อกไว้อันนี้ ล็อกโล่นี้ดีกว่ารีโล ช่อง มีตังอยู่3 บาทโอเคไปกันต่อครับ เมื่อกี้เราว่าเราจะเล่นอะไรนะผมหากล้วยไม่เจอเนี่ย หากล้วยฮะมีเชือกอยู่เชือกอยู่อันนึงแล้วเนี่ยผมอยากได้อย่างน้อยๆสัก2อันนะแดงจะแรงอ่ะอย่าทรมานผมเลย <laughs> อย่าทรมานกันเลยฮะแล้วเราตีไม่เข้าครับตีไม่เข้าติดพิษไป43หน่วยโอ้โหมันแรงเกิน เอาโล่มาฮะรีโล ถุงมืออันนี้ล็อกไว้14 4รีโล ชุดเกราะอ่ะ3 บาท3 บาทชุดเกราะถ้าผมขายนี้ไป3 บาทอ่ะซื้อมาเลยแล้วกันฮะเดี๋ยวผมจัดของใหม่ แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ อย่างน้อยๆก็ได้ชุดเกราะกับโล่มาอ่ะ เอามากันตาย <laughs> เอามากันตายอ่ะโล่รีบเด้งเลยฮะเด้ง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 ฝ่ายตรงข้ามมาเซอร์มิน่าต้องใช้ไหมต้องใช้อยู่แค่2ชิ้นนะนอกนั้นเป็นมีดหมดเลยมีดหมดเลยได้อยู่ได้อยู่ mana ขึ้นนะ mana ขึ้นแดงเจอแรงเราตีไวไหม 1.5 ครับถือว่าช้านะถือว่าช้าครับ ถือว่าช้าถือว่าช้าอ่ะโอเคหยิบอันนี้ออกมาตังหมดเลย ซื้อของแค่นี้แค่นี้เองเหรอแล้วเราสามารถรวมดาบลุงได้ฮะดาบลุงตัวนี้เป็นของมานาตัวเนี้ยเป็นมานาไกลมานาไกลไอเนี่ยมืดมืดไอนี่แสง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  ไงดีอ่ะ wave ที่12แล้วฮะ wave ที่12แล้วผมสมควรที่จะเปลี่ยนสายไหมอ่ะสมควรฮะผมว่าผมสมควร ไปกันต่อครับสมควรที่จะเปลี่ยนสายอะเพราะว่ามัน เห็นไหมไปละคนละทิศคนละทาง <laughs> ใครกด1ไว้นี่คือแพ้แล้วนะเมื่อกี้ <laughs> ใครกด1คือแพ้ฮะเมื่อกี้เนี่ยเอาตี mana 18 15 mana เราถูกใช้ไหมไอตัวนี้ใช้ปะ ใช้อยู่มั้ง mana ขึ้น21 28ได้อยู่นะ ได้อยู่ครับ mana โอเคระเบิด buff ขึ้นมาได้ buff เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยฮะเยอะเลยมีดเรา damage 19 29ตีตีตีได้อยู่ฮะ damage 30แล้วครับอ่ะดาบลุงมาฮะ ดาบลุงมา mana orb มาหยิบช่องมาเอานี้มาฮะล็อกอันนี้ไว้เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะคือแบบไอ้นี่มันเล็งอะไรอยู่เนี่ยมันเล็งหัวใจดวงนี้ใช่ไหม ผมก็เพิ่งเห็นนะเนี่ยมันเล็งหัวใจกันอยู่ฮะแล้วก็ผมก็ลืม วางของกระดาบลุงฮะวางของกระดาบลุงมันได้แค่ ดาบมานา <laughs> ดาบมานา มานามันให้อะไร Attack Speed 8% เอาตีไปก่อน ได้ buff เพิ่มขึ้นมา buff เพิ่มขึ้นมาเรายังมี mana orb อีกเม็ดหนึ่งนะฮะอีกเม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งเอาตีไปก่อนตีไปก่อนเอ้ยได้อยู่อุ้ย <laughs> เริ่ม buff เริ่ม buff เริ่มเยอะ buff เริ่มเยอะฮะ buff เริ่มเยอะเอานี้ออกมาฮะหาช่องมาหน่อยโอ้โห ตัง อ่ะล็อกอันนี้ผมเพิ่งขายไปใช่ไหมนี่3 บาทขอบาทหนึ่งได้ไหมมีไหม อันนี้วางไว้ตรงนี้เชือก วางไว้นี่อ่ะโอเคตาโลครับวางไว้ตรงนี้ไปกันต่อครับ ตามจริงผมต้องวางท่าไหนวะเนี่ย ต้องวางของใหม่อีกแล้วฮะผมจัดไปจัดมาเริ่มงงตัวเอง เริ่มงงตัวเองฮะเอาตี้มานาขึ้น24มานาถึงก็ขึ้นไวนะขึ้นไวฮะขึ้นไว30 34ระเบิดออกมาโอเคได้มาอีก40กว่าบัฟอะเอาตีไฟตรงข้ามมีอะไรบ้างมีฮะ เดี๋ยวเขามีนกกระจอกฮะนกกระจอกเขามาจิกเราอยู่ฮะจิกเราอยู่จิกเราอยู่น่ากลัวมากครับ <laughs> คือพี่แกนึกอะไรอยู่ไม่เอาอาวุธขึ้นมาเนี่ย <laughs> ก็งงเลยผมนี่งงเลยอ่ะโอเคได้โล่ออกมาแล้วได้โล่หัวใจออกมา หยิบนี้มา1หยิบนี้มา2ฮะ reload 1ทีมีคัพเค้กฮะหยิบออกมามีแมวตัวหนึ่งมีแมว3 บาทแมวตัวนี้ทำอะไรเนี่ย 20% critical hit chance อ้าวขายไปซื้อมาฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวรวมโล่เป็นโล่มูลเลยดีไหม โล่มูลมันดียังไงโล่มูลเขาบอกว่ามันจะสร้างเกราะทุกๆไอเทมประเภทเวทมนต์นะฮะก็ เดี๋ยวเสียเวลาจัดของอีกแหละอ่ะไปกันต่อครับเดี๋ยวได้จัดของกันใหม่อ่ะใช่จัดของกันใหม่ใช้เวลาเยอะนะ <laughs> ไฟตรงข้ามมามีเฟรดดี้ฟลายมีมังกรฮะแล้วก็มีไม้บาตองออกมาจากไหนเนี่ย เขามี rainbow ฮะคาถา rainbow อาวุธไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เอาเราตีไปก่อนฮะโอ้โห regen ละ40กว่าหน่วย40 50 60แล้วฮะตอนนี้หัวใจเราเด้งโล่หัวใจเราเด้งจังเลย max เลื่อนไป400กว่า <laughs> อะไรเนี่ย regen 90หน่วย90หน่วยคือแบบโอ้โหมัน ไม่ตายแล้ว <laughs> ไม่ตายแล้วฮะ <laughs> นี่วางไว้ตรงนี้1แล้วก็ เอาไงสิแมวตัวนี้ก็ทำให้ cri ได้ด้วยนะแมวตัวเนี้ยเขาบอกว่าทุกๆ4วินาทีจะใช้1 mana ในการสร้าง1 regen และ1 empower นะฮะแมวตัวเนี้ยแล้วก็ไอเทมดาวเนี่ยจะมีโอกาส critical 20% Reroll อันนี้มาครับแล้วก็ จะว่าไปไอตัวนี้ผมต้องแบบวางใหม่ใช่ไหมเนี่ย <laughs> จำเป็นไหมตอนนี้มันมีไอเทม mana อ่ะไม่เป็นไร reroll เอานี้มาอีกฮะเอามา เพิ่มหน่อยอ่ะหมดแล้วฮะหมดแล้วแล้วไอเทมตัวนี้ชุดเกราะ มันต้องวางแล้วฮะไม่วางไม่ได้ไอเนี่ยไอนี่ล่ะอันนี้ต้องวางครับวางไว้ตรงนี้คาถา โอเคประมาณนี้ครับไปกันต่อฮะ อย่างน้อยๆก็มี item mana วางอยู่รอบๆเขานะเกราะได้เท่าไหร่เนี่ย200กว่า200กว่าแล้วฮะเกราะเยอะไว้หน่อยก็ดีแล้วฝ่ายตรงข้ามเล่นสายสปิริตฮะสายสปิริตอ่ะเรากว้างไปฮะ damage เรายังน้อยอยู่14กว่าๆฮะแล้วมี Empower ขึ้นมา Empower มาโอเคระเบิด buff ไป2ทีแล้วฮะ2ทีเรารีบตีรีบตีตอนนี้เราเสียเปรียบหรือเปล่า เอ๊ะ regen 40 50เราตีหูนี่มันเคลียร์ออกมาฮะ ดีนะมันเคลียร์ออกมาแหม่เกือบไปแล้วฮะมีดาบใหญ่ออกมา wave ที่17แล้ว reroll เอานี้มาวางไว้ตรงนี้ <laughs> กล้วย อีกกล้วย กล้วยมา wave ที่17ฮะ กล้วย อ่ะ reroll นี่เลยฮะล็อกดีไว้ ขายอันนี้ไปได้2บาทแล้วก็ขายนี้ไปอีก2บาทอ่ะซื้อนี้มา ซื้อนี่มาซื้อนี่มาแล้ว คือมันวางอ่ะมันวางได้นะ วางไว้แถวๆนี้เดี๋ยวผม ถ้าสมมุติจัดของใหม่นี่ผมแบบต้องย้ายของอ่ะย้ายนู่นนี่นั่นมากมายฮะเอาไงดีเราย้ายไหมจำเป็นปะ ผมว่ามันก็จำเป็นแหละนะ reroll 1ทีล็อกอันนี้ไว้1ครับแล้วก็มีแวมไพร์ด้วยล็อกไว้ล็อกไว้ฮะเดี๋ยว เอาไงดี วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันแล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ฮะเดี๋ยว wave หน้าจัดของใหญ่กันอีกครั้งฮะไปกันต่อครับ ทำไมผมวางไว้ตรงนี้เพราะว่าไอ้เม็ดรุ้งเนี่ยมันสามารถที่จะสร้างทุกธาตุให้ได้นะมีอยู่4ธาตุมานาแวมไพร์แล้วก็ธาตุแสงแล้วก็ธาตุมืดนะฮะมันจะทำให้ประสิทธิภาพของดาบรุ้งของเราเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเชียร์เขามากกว่าเนาะ หยิบอันนี้มา1อันนี้ไม่เอาแล้วเอานี้มาแล้วก็อ้าวตังค์หมดตังค์หมดหมดตังค์เดี๋ยวขายอะไรได้บ้าง สับปะรดขายไปซื้ออันนี้มา โอเคเหลือ2บาทซื้อ2บาทซื้อฐานใส <laughs> อย่างน้อยๆก็ได้8โลเลยนะโอเคเดี๋ยวผมขอเวลาจัดของใหม่อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค wave ที่18แล้วฮะไปกันต่อครับ ตัวนี้ได้ debuff มา2อย่าง ฝ่ายตรงข้ามมีดาบใหญ่สายน้องหมาฮะสายน้องหมาแต่เขาไม่คลีนะวางงี้เขาไม่คลีฮะเราตีเราทนได้หรือเปล่าเกราะเรามีอยู่200ตอนนี้เหลือ90 50 50ฝ่ายตรงข้ามตีได้ไหมไม่มี stamina ฮะไม่มี stamina เอาเราตีไปก่อนตีไปก่อนฝ่ายตรงข้ามเปิด battle rage ฮะเราสับไป100สับไป100เราคลีไป99เขาสับมาอีก100กว่าเราตีเรียบร้อยฮะ แม่ เสียดายนะเสียดายแทนจริง ทำไมวางงี้เนี่ยแบบมันขัดใจนะ ขัดใจขัดใจแล้วไอ้ <laughs> เม็ด mana orb ผมหลุดไปข้างนึงอ่ะไม่เป็นไรฮะฮิสลี่ครับ ลิ้นพันกันหมดละฮิสลี่ฮะมีเต่าอยู่ตัวหนึ่ง แล้วเต่าเขาไม่วางกะโลอ่ะมีดาบใหญ่ฮะแล้วก็มีกันไอ้นี่ด้วยกันน้ำแข็งด้วยนะฮะมีไม้ตะพดไงไม้ตะพดนะเขาเปิด Battle Rage ออกมาแวบหนึ่งแวบหนึ่งแล้วหมดไปฮะหมดไปแล้วเขาตีบวกได้ยังไงอะ Floating Hammer เขามีเหรอ มีมั้งเอาเรา cri เฮ้ยอะไรมัน cri เป็นร้อยเนี่ยอะไรเอ่ยอ๋ออุ้ยมันก็แรงทั้งคู่นะ Empower ขึ้นมา30หน่วยแล้วฮะ ไปกันต่อฮะไฟตรงข้ามฮะ มีทอนบูมทอนบูมเตอร์โป๊กเกอร์ฮะแล้วก็มีสมิตตี้ฮะแล้วก็มีโทเทมอีกโทเทมมันนับเป็นอาวุธด้วยเหรอ ของ craft ของ craft ที่ใช้ stamina นะ อาร์ตี้เกาะเราแตกไปแล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดเหลือครึ่งเดียวฮะครึ่งเดียว Empower เราขึ้นมา30 33โอเคฮะอุ้ยสบาย สบายฮะขออีกครั้งแล้วกันนะฝ่ายตรงข้ามบล็อกโคลี่บล็อกโคลี่เราก็มีฮะบล็อกโคลี่ เราตีไปก่อนฝ่ายตรงข้ามก็ติด debuff อยู่ติด debuff อยู่ติดไหมเขาบอกมีโอกาส 10% 2 ก็ 20% แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ลบนะแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ใช้ดาบใหญ่ ดาบใหญ่ Empower เขาถึงฮะแล้วเขาตีอุ้ย damage มันแรงยัง140 140 150โอ้โหปล่อยไว้นานไม่ได้ฮะ ปล่อยไว้นานไม่ได้ damage ก็170จะ200อยู่แล้วอะ damage แรงมากนะฮะไอเนี่ย แต่ทีนี้มันต้องมี5 Empower ฮะ5 Empower ต้องหามาให้ได้นะฮะ ไม่ว่าจะที่ใดก็ตามไม่งั้นมันไม่เปิดทำงานนะ <laughs> แล้วไม่เปิดแล้วมันจะเป็นง่อยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวขออีกครั้งแล้วกันนะฮะไฟตรงข้ามมี2 Phoenix 2มังกรฮะ โอ้โห ไฟแรงจริงๆ damage แรงฮะ202เอ้ย22 22อ่ะเราตีไปก่อนตีไปก่อนเร่งตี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 แล้วทำไมเขาแรงตกนะ เหมือนแรงจะตกฮะไม่มี stamina หรือเปล่า เดี๋ยวขออีกทีแล้วกันนะฮะ ขออีกทีขออีกทีความรู้สึกเหมือนเขาจะแรงตกอ่ะใช่ไหม นี่เห็นไหมเขาตีปั๊บ นี่เลือดเราลงมาแล้วฮะแล้วไม่มี stamina ฮะ อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไงปัญหาฮะตีมาเราเหลือ 50% แล้วแรงเขาดีมากเลยนะฮะ แถมเกิดใหม่ <laughs> เกิดใหม่ได้ครั้งเดียวด้วยอีกครั้งเกิดไม่ได้เพราะว่าฮิตไม่พอฮะ อ่ะขออีกครั้งแล้วฮะสุดท้ายแล้วไฟตรงข้ามมามีเลเปียหนึ่งแล้วก็มานาเติร์ดฮะ มีไม้บาตอง2อันแล้วก็เล่นสายน้ำแข็งฮะเล่นสายน้ำแข็งเรามีสะท้อน debuff ออกไปบ้างไหมติดไปแล้ว25 25ไอ้นี่กันอะไรได้บ้างเนี่ยกันอะไรได้บ้างให้เรา <laughs> กันอะไรได้บ้างเอาตี buff ขึ้นมาฮะ buff ขึ้นมาไฟตรงข้ามเปิดอมตะฮะเปิดได้กี่ครั้ง3ครั้ง3ครั้ง เดี๋ยวมันโหลดขึ้นไปแล้วโหลดขึ้นไปแล้วโหลดขึ้นไปแล้วปุ๊บ เปิดอมตะอีกทีหนึ่ง buff แล้วโอ้โห Empower มันขึ้นเยอะขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ Empower มันขึ้นเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะเราคลีเท่าไหร่20 เปอร์ Empower ไป49ฮะ49นี่ขนาดของผมมีแค่นี้นะ ของมีแค่นี้ฮะอาจจะเป็นเพราะผมระเบิด mana ไปก็ได้ เปิด mana ระเบิด mana ไปฮะ มันก็เลยแบบได้ buff มาเยอะหน่อยนึงแล้วก็ อุ้ยได้ของเยอะนะไอ้นี่ก็ได้มาแมวตัวนี้ก็ได้มาใช้1 mana ในการสร้าง1 luck และ1 Empower ฮะของดีนะ แมวอ่ะ critical ให้ด้วย 10% สนุกจัด แล้ววันนี้เมื่อกี้เราว่าจะเล่นสายอะไรนะ <laughs> โคตรมั่วเลย <laughs> โคตรมั่วเลยคือแบบว่า เฮ้ย จะเล่นอะไรวะนะ <laughs> โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ